ราศีธนู ช่วงนี้งดเดินทางได้จะดีมาก แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินทางก็ขอให้ไปทำงานหรือธุระที่เกี่ยวกับครอบครัวเท่านั้น ท่องเที่ยวไปดูโลกไปตื่นเต้นอะไรพักไว้ก่อน มันจะดีกับดวงอย่างยิ่งเลย ติดตามรายละเอียดครับผม สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดิน สวัสดีชาวราศีธนูทุกคนนะครับ ในเกณฑ์ดวงปักแรกเดือนพฤษภาคม 2567 เกณฑ์ดวงก็จะมีดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปที่ราศีพฤษภและดาวพฤหัสบดีที่อยู่ราศีพฤษภนั้น อยู่ในตำแหน่ง Sixth House ตำแหน่งที่ 6ของชาวราศีธนูนั่นหมายความว่าดาวพฤหัสบดีเป็นอริกับดวงชะตานะเป็นศัตรูเป็นศัตรูเป็นริปูบวะกับดวงชะตา นั่นหมายถึงความต่อเนื่องในธุรกิจการงานการเงินสะดุดติดขัดนั่นหมายถึงความไม่สามารถที่จะทำได้อย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่เกี่ยวกับการทำอะไรก็ตาม มีความรู้ความเข้าใจกำกับทำให้สิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันทำออกมาอย่างถูกวิธี ผลลัพธ์ที่ได้ ดีงาม ถูกต้องตามที่เราต้องการแต่บัดนี้ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งศัตรูคือขวางอยู่ อยู่ในตำแหน่งริปูคือเข้ากันไม่ได้ อยู่ในตำแหน่งอริคือเดี๋ยวมี ปัญหาเดี๋ยวไม่มีปัญหาติดติดดับดับเกิดขึ้นอย่างกระทันหันรับมือได้ยากไอ้บรรยากาศแบบนี้มันมีวิธี ที่เราจะต้องเข้าใจที่จะแก้ไขหรือจะย้ายฝั่งของมันให้ต้องเข้าใจให้ได้ถ้าธนูไม่เข้าใจเรื่องนี้ ก็จะกลายเป็นปัญหาทันทีนะครับ เพราะว่าความรู้ความเข้าใจของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์กับดวงชาวราศีธนู แบบไม่บอกก่อนนะคือเป็นกระทันหันไม่บอกก่อนอยู่ดีๆวิธีที่เราเคยทำมันก็ ใช้ไม่ได้ซะอย่างนั้นอยู่ดีๆวิธีที่เราเคยทำอยู่ดีๆมันก็ใช้ได้ซะอย่างนั้น มันติดติดดับดับเหมือนไฟกระพริบ นะครับจะเป็นอย่างนี้อยู่1 ปีเลยนะ ทีนี้วิธีการที่เราจะต้องย้ายข้างต้องทำความเข้าใจก็คือว่า ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 2024 ไปจนถึง 2025 หากคุณเป็นชาวราศีธนู อย่า ทดลอง กับสิ่งที่ไม่เคยทำเด็ดขาดนี้คือสิ่งที่กลั่นกรองมาจากภาษาที่เข้าใจยาก จากความรู้ความเข้าใจอันซับซ้อนเป็นคำง่ายๆ พระหัสบดีคือความรู้เมื่อความรู้อยู่ในตำแหน่งติดติดดับดับ อยู่ในตำแหน่งใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้าง เราอย่านำความรู้ที่เรามีทั้งหมดตอนนี้ ไปสู่การทดลองอะไรใหม่ๆกิจการใดธุรกิจใดการค้าใดไม่เคยทำอย่าฝัน อย่าทำอย่าลองเพราะเมื่อไหร่ที่คุณ ยังมีความฝันอยากลงมือทำและเข้าสู่การลองทำดูคุณมอบโอกาสให้สำเร็จให้กับตัวเองแค่ 50% อีก 50% คือความล้มเหลวถามไปยังความรู้ความรู้ก็บอกว่า 50% อีก 50% คือความล้มเหลวสรุปแล้วสมการความสำเร็จในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เดิมหรือโชคชะตาอันใหม่ 50-50 คนทำธุรกิจร่ำรวยไม่เอาสถานการณ์นี้ไปเสี่ยง สู้ไม่ทำดีกว่าก็คือไม่ล้มเหลว 100% อาจจะไม่ได้รับความสำเร็จแต่ไม่ติดลบ 100% นะครับ ผม พูดอย่างนี้ ตรงเนี้ยยังเข้าใจได้ง่ายอยู่แต่อันถัดไปเนี่ย จะยิ่งเข้าใจมากกว่านี้พักสักครู่ครับ
ท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ
มาติดตามกันนะชาวราศีธนู หนึ่งเลยคือห้ามทดลองห้ามทดลองใดๆที่ไม่เคยทำอย่าได้คิดว่า เดี๋ยวก็เรียนรู้ไปทำไปโนมันไม่ใช่เวลานี้นะครับ อันที่สองที่จะบอกก็คือ ตั้งแต่1 พฤษภาคมนี้เนี่ยห้ามเดินทางไกล ห้ามเดินทางต่างประเทศในมุมท่องเที่ยว ถ้าคุณมีทรัพยากรมากมายพร้อมจะเสียแล้วสนุกผมไม่ห้ามแต่ถ้าคุณมีทรัพยากรเพียงเล็กน้อยหรือพอดีตัว และไม่อยากจะเสียมัน ก็อย่าเดินทาง ยังมีเวลาให้เดินทางอีกเยอะ ปี 2024 1 พฤษภาคม ถึง 2025 เดือนกุมภาพันธ์ อันนี้อาจารย์มงกุฎขอไว้เลยชาวราศีธนู เดินทางเพื่อการท่องเที่ยวไปดู หน่อยสิมันเป็นยังไงไต้หวันญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์ลาว อยากไปดูเมืองนอกเมืองนามันเป็นยังไงหอไอเฟลเป็นยังไง ถ้าคุณเตรียมการเดินทางด้วยตัวคุณเองนะ ห้ามเลย ไปกับเพื่อนสองคนวางโปรแกรมเองซื้อตั๋วเองโรงแรมเอง ดวงชะตาแบบนี้ความรู้ความเข้าใจ 50-50 แบบนี้ แผนที่คุณวางทั้งหมดมีความเสี่ยง 50 เฟล 50 มีความสุข มันคือความ ไม่โอเคในสมการนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณซื้อทัวร์ นะครับอันนี้มีโอกาสความสำเร็จสูงขึ้นเลย 70 80 90 100 มีสูงขึ้นเลยเพราะคุณไม่ได้ใช้สติปัญญาคุณ วางแผน คุณซื้อทัวร์เลยครับถ้าคุณอยากจะไปนะ คุณซื้อทัวร์ หรือคุณไปในลักษณะที่ว่าทำงานได้แล้วเขามอบเป็นทริปรางวัลให้อย่างนี้คุณไปได้ แต่ถ้าคุณวางแผนเอง งานนี้ ก็ต้องกลับมาเช็ดหัวเข่าด้วย ความเสียใจกันทุกครั้งนะครับ เอาละครับก็ฝากไว้สำหรับ Sagittarius ราศีธนูนะ มันยังมีอะไรดีๆรอคอยอยู่เพียงแต่ว่าอย่าเสี่ยงอะไรช่วงนี้นะครับ ให้คนมีความรู้ดูแลมันก็จะ work นะ เจอกันใหม่ EP หน้าครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์และก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับจากทีม Creative ที่จะเข้ามา ปรุงช่องให้มีความแซ่บมากกว่าเดิมอย่าลืมติดตามครับสวัสดีครับ